สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ไปขายของ ได้เช่าพระ หลวงพ่อ นี่มาครับ หลวงพ่อประทานพร ใบโพ หลวงพ่อประทานพรใบโพนะครับเป็น เป็นพระ เหมือนพระคะแนนนะครับ องค์เล็กๆ องค์เล็กๆองค์ไม่ใหญ่นะครับองค์เล็กๆ แต่ไม่เท่าพระคะแนนนะครับ เนี่ยครับด้านหน้าจะเป็น หลวงพ่อประทานพร ด้านหลังจะเป็นใบโพนะครับ ปั๊ม ปั๊มกดนะครับ เป็นเครื่องปั๊มกด ของหลวงปู่สวนนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อสวน รุ่นนี้ทันท่านนะครับพศสี่ สี่ศูนย์นะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่ศูนย์สามเก้าเนี่ยนะครับสามเก้าสามแปด ปลูกเสกสามวาระ สามแปดสามเก้า สี่ศูนย์นะ ปลูกเสกสามวาระ เนื้อเกสร จะมีเนื้อเกสร เนื้อใบลาน แต่ส่วนมาก พ่อค้าแม่ขายนะครับพ่อค้าแม่ขายจะชอบ ชอบเนื้อเกสรนะครับ เป็นมหาเสน่ห์ ประทานพร ค้าขายร่ำรวย ขอพรสิ่งไหนก็ได้สิ่งนั้นนะครับ นี่ ตาคมชัดนะครับจมูกยังดีครับ มือ นิ้วมือดีครับ จมูกดี สังคติดี ฐานดีนะครับ สวยนะครับเกศ ดีนะครับใบ ดีนะครับ นี่ครับ ด้านหลัง จะไม่พิมพ์จะไม่ปั๊มหลวงปู่นะครับจะเป็นหลวงพ่อ สวนนะครับ นี่ รุ่นนี้ รุ่นนี้ถือว่าหายากอยู่นะครับ จะมีสอง สามเนื้อครับสามเนื้อ เนื้อพุทธคุณ เนื้อเกสร เนื้อใบลาน ครับจุดตำหนิ จุด ตำหนิปั๊มก็ตรงนี้แหละครับ
Не завидую болельщикам команды. Не завидую болельщикам
ตรงก้านนะครับ
команды.
ตรงก้านจะเป็นติ่งขึ้นมานะครับ
Пропустили, сыграли один один.
ครับขอบคุณครับที่รับชม
Майнцев в меньшинстве проигрывали ноль один
ขอบคุณนะครับ
на девяносто.